โถ่เอ้ยไม่ออกสักทีแน่นจริงๆเอ้ยถ้ามีใครช่วยแก้ปัญหาได้ก็คงจะดี เชื่อไหมครับว่าแค่แก้ปัญหาเล็กๆแบบนี้ได้ก็ทำเงินได้สูงถึง 13 ล้านเหรียญ วันนี้เราจะพาย้อนไปดูการคิดค้นขวดบีบคว่ำนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกใน Back to the Biz เจาะเวลาหาธุรกิจครับ
การเทซอสให้เกลี้ยงขวดเคยเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อขวดบีบคว่ำถือกำเนิดขึ้น และปฏิวัติการกินซอสไปตลอดกาล แม้ว่าซอสขวดบีบคว่ำจะเปิดตัวอย่างโด่งดังจาก Heinz แต่พวกเขาไม่ได้คิดค้นมันขึ้นมาเอง คนที่คิดค้นมันขึ้นมาคือพอล บราวน์ซึ่งจริง ๆ แล้วสิ่งที่เขาคิดค้นไม่ใช่การคว่ำขวดบีบ แต่เป็นวาล์วข้างในที่ทำให้บีบได้ คว่ำได้โดยไม่หก และเขาไม่ได้ตั้งใจคิดค้นมันขึ้นมาเป็นขวดซอส แต่เป็นขวดแชมพู พอล บราวน์เป็นนักประดิษฐ์ เขามีบริษัทเล็กๆ ชื่อ Liquid Molding System หรือ LMS รับออกแบบขึ้นรูปบรรจุภัณฑ์พลาสติกและซิลิโคน มีลูกจ้างคนหนึ่งชื่อทิมโซเซีย ครั้งหนึ่งมีลูกค้ามาหาบราวน์ว่าจ้างให้เขาออกแบบวาล์วที่ทำให้ตั้งขวดแชมพูคว่ำได้ โดยแชมพูไม่รั่วซึมออกมา ซึ่งนี่คืองานหินสำหรับบราวน์และโซเซีย พวกเขาเริ่มต้นด้วยการออกแบบวาล์วรูปโดมที่มีช่องเปิดผ่าเป็นตัว X ซึ่งแผ่นวาล์วจะเปิดเมื่อมีแรงบีบ ปล่อยให้ของเหลวไหลผ่าน และปิดทันทีเมื่อหยุดบีบ ไม่ให้ของเหลวซึมออกมา แต่ตอนออกแบบกับทำจริงมันต่างกัน บราวน์และโซเซียสร้างตัวต้นแบบไปมากกว่า 100 แบบ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนเงินสำรองของบราวน์เองก็ค่อยๆ หมดลงเรื่อยๆ ในตอนนั้นก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก่อนที่ลูกค้าจะแวะเข้ามา บราวน์จึงต้องกล่อมให้โซเซียทำงานล่วงเวลาตลอดทั้งคืนเพื่อเร่งให้งานเสร็จทัน และเหมือนปาฏิหาริย์จะมีจริง หลังจากลองผิดลองถูกมามากกว่า 100 ครั้ง วาล์วต้นแบบที่ใช้งานได้จริงก็สำเร็จในครั้งที่ 112 มันทำงานได้เหมือนที่พวกเขาหวังไว้เป๊ะ และจดสิทธิบัตรมันในปี 1991 ไม่กี่ปีต่อมา ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้จบลงที่ขวดแชมพู แต่ถูกใช้งานอย่างหลากหลาย ตั้งแต่ถ้วยอาหารเด็กจนถึงแก้วกันซึมสำหรับนักบินอวกาศของนาซา แต่การใช้งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวาล์วนี้ คือตอนที่ Heinz มาเคาะประตูบ้าน Heinz ติดต่อหาบราวน์เพื่อขอซื้อสิทธิ์ในการใช้วาล์วมาสร้างขวดซอสบีบคว่ำของแบรนด์ โดยให้ LMS ของบราวน์นี่แหละเป็นผู้ผลิตให้ และเปิดตัวซอสขวดบีบคว่ำในปี 2002 ทำยอดขายพุ่ง 25%และฮิตมากจนซอส Heinz ที่วางขายอยู่ในปัจจุบันราว 75%ขายในรูปแบบขวดบีบคว่ำแบบนี้ สำหรับตัวพอล บราวน์เอง หลังคิดค้นวาล์วได้ 4 ปี เขาก็ตัดสินใจปล่อยมือจากบริษัทในปี 1995 เขาขาย LMS ให้กับ Aptar Group บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกด้านบรรจุภัณฑ์สำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคและยา ได้ค่าตอบแทนมูลค่าประมาณ 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 27.5 ล้านดอลลาร์เทียบกับค่าเงินในปัจจุบัน ไม่แน่ใจว่าตอนคิดค้นตัวต้นแบบ 112 ครั้ง บราวน์หมดเงินไปเท่าไหร่ แต่ผลสุดท้ายที่ได้สำหรับเขาก็เรียกได้ว่าเกินคุ้มไปเยอะเลย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเคสที่สะท้อนให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาใหญ่เพื่อประสบความสำเร็จหรือร่ำรวย แค่เราแก้ปัญหาเล็กๆ ที่ทุกคนเจอได้ เราก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า ขวดซอสแบบไหนถูกใจคุณที่สุด ส่วน EP หน้าเราจะพาย้อนไปดูธุรกิจไหนอีก อย่าลืมติดตามได้ใน Back to the Biz เจาะเวลาหาธุรกิจ